สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็อยากจะพูดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่มีแต่รักนะคะ เรื่องนี้นะคะ on air อยู่รัวๆบน WeTV Thailand นะคะ ซึ่งโอ้โหมีแค่ไม่กี่ตอนเองค่ะเพื่อนๆ เรื่องนี้จะมีเพียงแค่ 24 ตอนเท่านั้นนะคะแหม ละครดีๆ ดารารับบทบาทนะคะ ดีๆ อย่างนี้ก็อยากจะดูให้ถึง 40 แต่ก็อย่างว่าเนาะอ่ะ24 ตอนก็ 24 ตอนค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ หลังจากที่หวานดูแล้วรู้สึกว่าชอบจังเลยก็เลยต้องไปหามาค่ะว่าคนอื่นๆนะคะ ในประเทศจีนเนี่ยชาวเน็ตเขาชอบเหมือนเราคิดเหมือนเราไหมนะคะ แล้วก็ไปดูมาแล้วค่ะ ทุกคนนะคะเหมือนกับว่าบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะเขาก็จะมีการคุยกันโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดสำหรับในกระทู้หรือว่าในโพสต์ แล้วก็ในข่าวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของละครเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับ feedback มาอย่างดีมากๆเลยค่ะ ก็มีการพูดถึงนะคะ เพราะว่ามันมีผลงานของคุณพระเอกนะคะ คือสวีเจิงซีเนี่ยเพิ่งจะจบไปไงคะ เรื่องชงจื่อลิขิตรักนะคะทำให้เกิดนำมาโอ้โหเปรียบเทียบแบบสุดๆเลยนะคะ ก็โอ้โหเสียใจกับฝ่ายผลิตของเรื่องชงจื่อลิขิตหวนรักด้วยนะคะ เพราะว่าก็บอกว่าทั้งบทละครแล้วก็ทั้งนางเอกนะคะ ก็คือน้องหยางเฉายั่วนี่ก็คือสอบไม่ผ่านนะคะสำหรับเรื่องนั้น แล้วก็เป็นผลทำให้บนโต้ป่านได้เรตติ้งไปเพียงแค่ 4.8 เท่านั้นเองถึงแม้ว่าพระเอกนะคะ อย่างคุณสวีเจิงซีเนี่ยจะมี ผลงานแล้วก็มีความยอดเยี่ยมในการรับบทนี้ในบทที่เป็นซื่อฝูนะคะ บทของอาจารย์ก็ตามแต่ก็ไม่สามารถที่จะดึงนะคะ ดึงฉุดทั้งบทละครแล้วก็ทั้งนางเอกขึ้นมาได้ค่ะ ก็เรื่องนั้นนะคะ ก็ถือว่าดอยไปแล้วกันนะคะ อ่ะนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆกันนะสำหรับเรื่องชงจื่อนะคะ มีความแบบ สำหรับหวานแล้วหวานดูจบแล้วเนาะแต่ก็ในช่วงที่ดูนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดูไปพักไปเช่นเดียวกันนะคะ ชาวเน็ตจีนนะคะอยากที่จะส่งความปรารถนาดีไปให้น้องหยางเฉายั่วนะคะ โดยการที่ให้น้องเขาไปเข้าคลาสนะคะ เรียนเกี่ยวกับทักษะการแสดงของน้องเขา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโปรเจกต์ที่น้องเขาได้รับนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆ จากทางค่าย แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะโป๊ะปังได้สักเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจเราให้โอกาสน้องต่อไปนะคะ ส่วนนะคะน้องนางเอกนะคะ อย่างเมิ่งจื่ออี้นี่ค่ะ ก็จริงๆแล้วน้องเขาเคยเป็นนางเอกแบบเต็มตัวแต่ก็ไม่ใช่คนเดียวนะคะ ในจีน costume โบราณมาเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรื่องนั้นคือบทละครแบบค่อนข้างแย่บอกได้เลยที่เรื่องที่เป็นแบบ คู่แฝดนะคะมีคู่แฝดกันนางเอก2คนอะไรนั่นนะคะแล้วตอนจบน้องเขาก็ต้องแบบว่าฆ่าตัวตายไปเพื่อที่ให้พระเอกแบบมีชีวิตอยู่นะคะพระเอกเป็นฮ่องเต้อีกเช่นเดียวกันถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะเรื่องนั้นก็น้องเมิ่งจื่ออี้เป็น นางเอกแต่ว่านางเอกคู่แล้วก็บทละครก็ไม่ส่งแล้วหลังจากนั้นมานะคะน้องเขาก็ได้เล่นแบบละครที่เป็นแบบตัวรองมาเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าน้องเขามีความสวยเด่นแล้วก็ฝีมือในการแสดงน้องเขาเอาอยู่กับบทที่ตัวเองได้รับผิดชอบนั่นเองค่ะก็ทำให้มีหลายๆคนนะคะรวมทั้งหวานเองด้วยก็มองว่าอุ้ยเมื่อไหร่นะเมิ่งจื่ออี้จะได้แบบบทละครที่ส่งแล้วก็คือเธอได้ฉายแววเต็มๆของเธอสักทีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ในที่สุดค่ะเรื่องนี้แหละนะคะช่วงดีๆที่มีแต่รักนะคะก็ได้ ปรากฏออกมาแล้วแล้วพวกเราก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะกับความมั่นใจในตัวของน้องเมิ่งจื่ออี้นะคะดาราหญิงท่านนี้แล้วก็น้องเขายังมีนะคะโอกาสแบบว่าดีๆในวงการบันเทิงไปอีกเยอะเลยค่ะแต่จุดหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่จุดด้อยหรอกแต่ว่าหวานมีความสังเกตว่าน้องเมิ่งจื่ออี้น่ะเขาสวยอยู่แล้วเพื่อนๆว่าไหมคะแต่ว่าการแต่งหน้าเนี่ยรู้สึกว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยจะแต่งให้น้องเขาเข้มมากเลยอย่างปากสีแดงก็แดงแป๊ดเลยนะคะ <laughs> ในเรื่องนี้ในเรื่องช่วงเวลาดีๆที่มีแต่รักเนี่ยจริงๆน้องเขาสามารถจะเป็น ท่านหญิงเป็นคุณหนูที่สามารถจะทาปากสีเรื่อๆส้มๆนิดๆนะคะหรือไม่ก็ชมพูหน่อยๆคือเครื่องหน้าทุกอย่างเนี่ยสวยครบอยู่แล้วอะทำไมต้องแต่งให้แบบเข้มขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นแค่ข้อสังเกตของแอดวานคนเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่จุดด้อยอะไรเพียงแต่เรามีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหน้องเขาสวยอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องทำปากเข้มขนาดนี้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เรามานี่กันนะคะเรื่องใหม่เนี่ยนะคะช่วงเวลาดีๆที่มีแต่รักตอนนี้ก็ on air อยู่รัวๆนะคะสนุกดีค่ะ ดูแล้วก็มีความแบบปลื้มปิ่มนะคะแล้วก็โอ้โหพระเอกกับนางเอกมีความแบบฉลาดเฉลียวอ่ะมีความน่ารักจริงๆเลยนะคะในตัวของบทละครนะคะก็ขึ้นต้นมาก็เหมือนกับในนิยายต้นฉบับนั่นแหละค่ะก็ฮวาหลิวลี่นะคะก็จะเป็นธิดาสาวคนเล็กเลยของท่านแม่ทัพฮวาอิงถิงนะคะตระกูลฮวาซึ่งก็เป็นตระกูลใหญ่นะคะตระกูลนี้ก็แม่ทัพก็พิทักษ์แคว้นที่ทรงอิทธิพลแล้วก็ปราบปรามนะคะเหล่าศัตรูก็คือแคว้นจินโพที่บริเวณชายแดนนั่นแหละค่ะก็รบชนะจนบรรดาขุนนางฝ่ายบุญในเมืองหลวงนะคะก็เห็นว่าโอ้โหตายละคือครองใจของประชาชนได้มากจริงๆเลยเป็นที่รักของประชาชนมากๆก็เลยเกรงกลัวอำนาจแล้วก็อิทธิพลก็เลย จัดการนะคะ ยื่นฎีการ้องเรียนต่อองค์ฮ่องเต้ไปค่ะ ถึงความแบบว่าอาจจะไม่มีความจงรักภักดีอะไรแบบนี้ให้ระวังนะคะ มีความเตือนฮ่องเต้ให้ระแวง แล้วก็จะให้ยึดอำนาจอะไรประมาณนี้แหละ ก็เป็นเหมือนกับแหล่งที่คือคนเราเด่นไม่ได้เก่งได้แต่ว่าเด่นไม่ได้นะคะ ทีนี้ฮ่องเต้ค่ะก็พยายามจะรักษาสมดุลนะคะ ระหว่างอำนาจของฝ่ายบุญเองในราชสำนัก แล้วก็ฝ่ายบูที่แบบรบเพื่อประเทศชาติอยู่นะคะ จึงใช้วิธีลดความร้อนแรงของปัญหาเหล่านี้ด้วยการที่ ให้ตระกูลฮวาเนี่ยแสดงความจงรักภักดีด้วยการส่งนะคะธิดาคนเล็กเข้ามาพักไว้ในเมืองหลวงก็คือเรียกได้ว่ามาเข้ามาเป็นตัวประกันนั่นแหละค่ะนางเอกของพวกเรานะคะเป็นหญิงสาวที่จริงๆแล้วเติบโตขึ้นมาในค่ายทหารแล้วก็มีความฉลาดกล้าหาญพร้อมทั้งมีแบบว่า วิชายุทธน่ะมีวรยุทธเพียบพร้อมไปแล้วค่ะทีนี้พอเดินทางเข้ามาในเมืองหลวงนะคะด้วยความที่นางก็ไม่อยากเด่นนะคะนางฉลาดค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอดีกว่านะคะขี้โลกผุดๆเลยแต่ว่ามีความเจ้าเล่ห์แล้วก็เป็นแบบว่าโอ๊ยแผนการเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนางเอกของพวกเราก็จะตั้งรับ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ที่มันเกิดขึ้นอยู่ต่อหน้าของนางได้อย่างดีทีเดียวค่ะทีนี้นะคะมันก็มีกิมมิคตรงหนึ่งก็คือองค์รัชทายาทพระเอกของพวกเราเนี่ยนะคะกับนางเอกของพวกเราเนี่ยเคยแบบมี pen friend pen pal กันนะคะในสมัยเด็กๆก็คือเขียนจดหมาย ตอบกันไปตอบกันมาโดยที่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะไม่เคยเห็นแต่ว่าเป็นเพื่อนกันทางแบบว่าส่งจดหมายไปมาค่ะทีนี้นะคะองค์ชายเนี่ยองค์รัชทายาทของพวกเราก็เป็นชายหนุ่มที่ฉลาดเฉลียวแล้วก็หล่อผุดๆเลยนะคะเห็นหน้าเห็นรอยเห็นแบบสายตาของนางเอกก็รู้แล้วค่ะว่านางเอกนะแกล้งทำเป็นอ่อนแอนะคะแต่ว่าในส่วนของตัวองค์รัชทายาทเองนั้นเขาก็ไม่ทำตัวเด่นนะคะเขาก็ทำเป็นว่าตัวเองก็แบบเอ้ยแบบไม่รู้เท่าทันคนอื่นหรอกทั้งๆที่ตัวเองก็ฉลาดมากแล้วก็แกล้งทำตัวเป็นแบบว่าองค์รัชทายาทหรือว่าองค์ชายเชื้อพระวงศ์ที่แบบไม่สนใจงานบ้านเมืองนะคะทำตัวคล้ายๆกับลอยชายไปเรื่อยๆค่ะจากนั้นนะคะจริงๆแล้วเขาก็มีหน่วยข่าวกรองของเขาเองทุกอย่างเลยก็มีข่าวสารต่างๆนะคะเขาก็รับผ่านมาทางแบบเวลาเขาไปดูดนตรีทางแบบ โรงดนตรีอะค่ะสังคีตอะไรอย่างนี้นะคะสำนักดนตรีนั่นแหละแล้วก็ในบรรดานั้นนะคะในนั้นน่ะก็จะมีคุณหนูหญิงสาวตระกูลชั้นสูงทั้งหลายเนี่ยก็จะมารวมอยู่ในไอ้สำนักดนตรีนั่นด้วยนะคะก็เลยเหมือนกับว่าตัวเองก็มีความ ลอยชายอ่ะเป็นผู้ชายลอยชายแล้วก็มีผู้หญิงนะคะเหล่ๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทีนี้นะคะพอพระเอกกับนางเอกของพวกเราเนี่ยได้พบกันมันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้ยตายแล้วมีแต่รอยยิ้มค่ะเพราะว่าต่างคนต่างก็เหมือนกับไก่เห็นนมงูงูเห็นตีนไก่อะไรประมาณอย่างนี้นะคะเอ๊ะหวานพูดถูกไหม นั่นแหละค่ะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะคือพระเอกก็จะเป็นคนไปรับนางเอกเองนะคะ ที่ประตูเมืองด้วย แล้วจากนั้นก็พานางเอกไปส่งนะคะ ที่ในเมืองหลวงก็จะมีจวนของตระกูลฮวาอยู่ ซึ่งก็มันเป็นจวนแบบเก่าแก่แล้วแหละก็อยู่มาที่นี่ก็นานแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ องค์รัชทายาทเองเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ให้คนมาคอยดูแลสถานที่โดยการให้เหมือนกับ ให้รู้สึกว่ามาดูแลความปลอดภัยนะแต่จริงๆแล้วก็มาคุมนั่นแหละค่ะควบคุมแล้วก็มาสอดส่องว่านางเอกของพวกเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะนางเอกของพวกเราก็จะมีความแก่นแก้วฉลาดแกมโกง แล้วก็โอ้ยมีลูกเล่นแพรวๆไปหมดเลย แต่ก็ไม่ทำตัวเด่นนะคะ <laughs> เอ้ยขำพระเอกมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็ปมเรื่องมันก็ไม่ได้มีแค่ความหน่อมแนมอ่ะมันมีเรื่องราวของราชสำนักนะคะของการแย่งชิงอำนาจของการต้องการจะทัดทานอำนาจกันด้วย แล้วเดี๋ยวก็จะมีคดีความที่จะทำให้นางเอกของพวกเรากับพระเอกได้ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้แบบว่าใกล้ชิดกันมากๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ พระเอกของพวกเรานั้นเท่าที่ดูมาตอนนี้นะคะแหมก็เนาะน่าจะเรียบร้อยไปแล้วล่ะค่ะ มีความรู้สึกดีดีดีนะคะเสียงสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ กับฮาวาหลิวลี่ของพวกเราเพื่อนๆอย่าลืมดูกันนะคะ เรื่องนี้โอ้โหแนะนำยิกๆเลยค่ะแอดวาน <laughs> กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มีใครมาเมาส์มอยกับแอดนะคะ ดูเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันค่ะ ก็สำหรับนักแสดงนั้นนะคะ พระเอกนางเอกนี่สวยจนพวกเราสวยหล่อจนพวกเราตะลึงอยู่แล้วนะคะ ส่วนดาราท่านอื่นๆนี่ก็โอ้โห แต่งมาสวยมากๆค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เรียกว่าจัดเต็มโดยเฉพาะผมของทางฝ่ายท่านหญิงต่างๆนะคะ หญิงผู้สูงศักดิ์ในเมืองหลวงนี่โอ้โห ผมสุดยอดมากค่ะทั้งสูงนะคะ ทั้งติดดอกไม้ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ก็ยังติดค้างอยู่ในใจแอดหวานอยู่นะคะว่าโอ้โห จะติดอะไรดอกใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ได้ดูเรื่องนี้แล้วชอบอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ชอบตรงไหนบ้างก็สามารถที่จะพูดคุยมากับแอดหวานได้ผ่านทางคอมเมนต์นะคะ หรือไม่ก็แวะเข้าไปพูดคุยกันผ่านทางแฟนเพจก็ได้ค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ